กับผมนายชาติชายชินวรจะขอพูด คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อวันศุกร์ที่ 28 เดือนตุลาคม 2559 ตามที่เสด็จพ่อร.5 สั่งให้ผม พูด เปิดเผยเรื่องที่ผมไปขอดวงวิญญาณของ ดวงวิญญาณภรรยาของพลเอก ปริญญาแต่แดงเพชร <coughs> ที่ประสบอุบัติเหตุ ไม่ได้สตินอนอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎร่วม3 เดือนที่คุณครูในจังหวัดนครสวรรค์ชื่อคุณครูศิลปภาคงไทย ได้มาขอร้องให้ผมช่วยเปิดบัญชีจากสำนักพญายมราชสู่แดนมนุษย์ว่าภรรยาของ พลเอกปริญญา แต่แดงเพชรเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 เดือนกรกฎาคม 2495 ตรงกับปีมะโรง พร้อมกับเปิดบัญชีดูให้ลูกสาวนายพล เกิด เมื่อวันพฤหัสที่ 24 เดือนมกราคม 2528 ตรงกับปีฉลูนั้นหลังจากที่ผม ได้ไปขอชีวิตภรรยาของพลเอกปริญญาแต่แดงเพชรมาได้แล้วเมื่อช่วงเดือนธันวาคม 2557 ลูกสาวท่านนายพลเอกปริญญาแต่แดงเพชร ใช้เงิน แลกซื้อชีวิตให้กับคุณแม่ไว้กับผมเพียง500 บาทเท่านั้นด้วยความเป็นจริงผมไม่ได้สนใจอยากได้เงินจากลูกสาวนายพล ที่ ได้มีน้ำใจให้ผมมา ถึง500 บาท นั้น เพราะสิ่งที่ผม ได้ไปขอชีวิตภรรยาพลเอกปริญญาแต่แดงเพชรมาให้เพราะเสด็จพ่อร.5ต้องการให้พลเอกปริญญาแต่แดงเพชรได้ช่วยติดต่อสื่อสารกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ช่วยนำเอาเรื่องข้อความจากสำนักพญายมราชสู่แดนมนุษย์ที่ผมได้เขียนทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาตั้งแต่เมื่อปี 2544 ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมก่อนที่ผม จะไปถูกแจ้งจับที่จังหวัดขอนแก่น ที่จังหวัด ขอนแก่นตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นแจ้งจับผมไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่นในคดี ดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ทั้งที่ผมได้นำเอาหนังสือทูลเกล้าถวาย เรื่องเอาชีวิตของหลวงพ่อคูณไปแลกกับชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาได้เมื่อวันเสาร์ที่ 18 เดือนเมษายน 2558 ได้มาเป็นครั้งสุดท้าย ผมได้นำ เอาเรื่องนี้ มาพิมพ์แจกให้ในงานศพหลานชายของพลเอกปริญญาแต่แดงเพชร ฝากให้กับคุณครู ศิระประภาคงไทยผมไม่ทราบว่าคุณครูศิระประภาคงไทยได้นำเอาหนังสือที่ผมได้ทำแจกให้ ในงาน ฌาปนกิจศพหลานชายพลเอกปริญญาแต่แดงเพชรหรือไม่ที่ผมยอมทำหนังสือแจกให้ก่อนที่ผมจะต้องไปถูกแจ้งจับที่สภ.เมืองขอนแก่นเพราะหลานชาย ของพลเอกปริญญาแต่แดงเพชรคนนี้ ได้ไปเกิดเสวยสุขอยู่ในแดนนิพพานฉะนั้นที่ผมต้องนำเอามาพูดให้ในวันนี้ เพราะผมพยายามเขียนทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมเพราะผมรู้ว่าจะปล่อยให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์นำเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรี เข้ามานั่งแทนที่คิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้อย่างเด็ดขาดฉะนั้นสิ่งที่ผมได้นำเอามาพูดลงใน YouTube ให้ในวันนี้เพราะไม่ต้องการอยากเห็นพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ได้นำเอายศตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นยศตำแหน่งของคนที่ตายก่อนหน้าไปแล้วทั้งนั้นมาใช้คิดไล่เข็นฆ่าคนไทยด้วยกันเพราะความโลภอยากได้ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ไม่ได้อย่างเด็ดขาดเสด็จพ่อร.5กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ได้สั่งผ่านผมมา จากสำนักพญายมราชสู่แดนมนุษย์ถ้าสมเด็จพระเทพรักและเชื่อฟังสมเด็จพระบรมเปรียบเสมือนสมเด็จพระบรมเป็นตัวแทน ของเสด็จพ่อร.5เป็นตัวแทนของเสด็จพ่อร.9ก็อย่าปล่อยให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์นำเอายศตำแหน่งรัชกาลที่9ของเสด็จพ่อได้แต่งตั้งสมเด็จพระบรมไว้เมื่อวันที่ 28 เดือนธันวาคม 2515 มาคิดไล่เข็นฆ่าเพื่อนมนุษย์เปรียบเสมือน ใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย บ้านเมืองไม่ได้อย่างเด็ดขาด ส่วนสมเด็จพระเทพจะยอมเชื่อเรื่องที่เกล้ากระหม่อมสามารถถอดจิตท่องแดนนรกทั้งห้าขุมได้จริงหรือไม่สมเด็จ พระเทพจงหยุดมองดูสภาพร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือเสด็จพ่อเอาเองถ้าเสด็จพ่อหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถลุกขึ้นมาหอบหิ้วเอายศตำแหน่งรัชกาลที่9ไปได้จริงๆปัญหาและความวุ่นวายที่เกิดอยู่ในขณะนี้มันก็คงจะไม่เกิดขึ้นมาได้อย่างแน่นอนฉะนั้นสมเด็จพระเทพและสมเด็จพระบรมจะต้องนำเอาเรื่องนี้ไปตรวจสอบค้นหาความเป็นจริงที่สภ.เมืองขอนแก่นให้ได้อย่าปล่อยให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้เข้ามาทำเรื่องวุ่นวายเหมือนอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้จะได้ไม่มีพวกมึงพวกกูเข้ามาทำเรื่องวุ่นวายในบ้านนี้เมืองนี้ได้อีกต่อไปถ้าสมเด็จพระเทพและสมเด็จพระบรมคิดว่าเรื่องที่เกล้ากระหม่อม <coughs> ยอม พูดลงใน YouTube ให้ในวันที่1เดือนพฤศจิกายน 2559 เป็นเรื่องตลกเพ้อเจ้อเหลวไหลเกล้ากระหม่อมก็ไม่สามารถเข้าไปห้ามความนึกคิดของพระองค์ทั้งสองได้ให้ถือซะว่าเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ได้กำหนดเอาไว้แล้วเท่านั้นเพราะความโลภอยากได้เป็นเหตุเกล้ากระหม่อมก็ขอแสดงความเสียใจพร้อมกับคนไทยทั่วทั้งประเทศขอให้ความโลภอยากได้จงเจริญเติบโต สืบเนื่องกันได้ต่อไปก็แล้วกัน ด้วยบารมีของเสด็จพ่อร.5และยมพบาลไม่ได้มองเห็นลูกหลานมีความโง่เขลาเบาปัญญา ถึงมอบหมายให้ผมเอาหอมแดง มาหลอกจำหน่ายให้กับคนที่เกิดพร้อมกับผมในปี 2499 ตามที่เสด็จพ่อร.5สั่งให้พญายมราชหรือยมพบาลเป่าหอมแดงให้ผมนำเอามาจำหน่ายในครั้งนี้ด้วยความเป็นจริงผมคิดว่าเป็นการล้อเล่นของเสด็จพ่อร.5และพญายมราชหรือยมพบาลมากกว่าความเป็นจริงช่วงที่ผมได้ถอดจิตสนทนากับเสด็จพ่อร.5 และพญายมราชหรือยมพบาลที่เป่าหอมแดงให้ผมได้นำเอามาจำหน่ายในครั้งนี้ก็เพื่อให้ผมหาทางช่วยเหลือต่อชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ได้ถ้าผมไม่ยอมทำตามคำสั่ง ผมจะเอาชีวิตของหลวงพ่อคูณไปแลกกับชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาไม่ได้ทั้งที่ผมรู้ว่าการเอาหอมแดงออกมาจำหน่ายให้ในครั้งนี้เป็นเรื่องตลกเพ้อเจ้อเหลวไหลหรือบ้าบอสำหรับคนโกง ทั้งนั้น ถ้าผมไม่ยอมทำตามคำสั่งของเสด็จพ่อร.5หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่อยู่ในร่างเดียวกันกับเสด็จพ่อร.5ผมจะเอาชีวิตของหลวงพ่อคูณไปแลกกับชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาไม่ได้เป็นครั้งที่สาม ผมได้มอบกายถวายชีวิตให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดผมจะต้องหาทางช่วยเหลือชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดกับชีวิตผมก็ตามเสด็จพ่อร.5และยมพบาล ถึงสั่งให้ผมเอาชีวิตของหลวงพ่อคูณไปแลกกับชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาได้เมื่อวันศุกร์ที่18เมื่อวันเสาร์ที่18เดือนเมษายน 2558เพราะต้องการให้พวกเราทุกคน ได้รู้ว่าเสด็จพ่อร.5ได้สวรรคตจากพวกเราไปแค่เพียงร่างกายเท่านั้นส่วนจิตใจของเสด็จพ่อร.5ยังไม่ได้สวรรคตจากพวกเราไปเหมือนกับร่างกายที่พวกเราได้มองเห็นกันอยู่ในขณะนี้ผมถึงสามารถเอาชีวิตของหลวงพ่อคูณไปแลกกับชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาได้ แต่คนโกงอย่างนายกำธรถาวรสถิต ที่ทุกวันนี้ได้เกษียณอายุราชการจากยศตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นออกไปแล้วส่วน รองศาสตราจารย์ดร.กิตติชัย ไตรรัตน์ศิริชัย ยังดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่ในขณะนี้ไม่ยอมเชื่อว่าผมสามารถถอดจิตท่องแดนนรกได้ จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นเข้ามาจับกุม ผมกับเพื่อนไปติดคุกอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่นถึง 43 วันในคดีหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ใช้ข้อกฎหมายตามมาตรา 112 แจ้งจับผมกับเพื่อน ไว้ เพราะผมรู้ว่าชีวิตสัตว์เดรัจฉานที่ผมมองเห็นอยู่ในขณะนี้เกิดมาจากคนโกงทั้งนั้นผมถึงพยายามหาทาง บอกให้คนโกงส่วนมากได้หยุดมองดูจากสภาพร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณกันเอาเองผมไม่ได้นำเอามาพูดลงใน YouTube เพราะความอยากใหญ่อยากดังเพราะความยิ่งใหญ่ อยากใหญ่อยากดังเหมือนอย่างที่เห็นมีความจีรังยั่งยืนตรงไหน เสด็จพ่อร.5และยมพบาลถึงสั่งให้ผมเปิดบัญชีขึ้นมาใหม่ <coughs> บัญชีออมทรัพย์จากธนาคารกรุงไทย นะฮะให้คนที่มาเช่าบูชาหอมแดงจากผมไป จะยอมโอนเงินเข้ามาในบัญชีชื่อผมหรือไม่ <coughs> เพราะ หอมแดงที่ผมได้นำเอามาจำหน่ายให้ในครั้งนี้เป็นหอมแดงจากสำนักพญายมราชสู่แดนมนุษย์โดยตรงฉะนั้นคนโกง ที่ชอบทำตัวเปรียบเสมือนพวกผีเจ้าเข้าทรงเหมือนอย่างที่ผมได้มองเห็นอยู่ในขณะนี้ นะ ที่อยากจะเข้ามาลองของลองดีกับหอมแดงจากสำนักพญายมราชสู่แดนมนุษย์ก็เชิญทำกันตามสบายนะครับสำหรับคนที่มีโอกาสได้มาเช่าบูชาหอมแดงจากผมไปจะต้องนำเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่อยู่ในรูปถ่ายกลายเป็นอดีต แขวนเอาไว้ให้ดูต่างหน้าอยู่ในบ้านทุกหลัง อยู่ในบ้านทุกหลังเหมือนอย่างที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้กันเอาเองนะครับตามที่เสด็จพ่อร.5หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้สั่งกำชับให้ผมได้สั่งกำชับให้ผมนำเอามาพูด ลงใน YouTube ปิดท้ายลงใน YouTube เมื่อเย็นวันจันทร์ที่31เดือน ตุลาคม 2559 ผมคงจะทำเสร็จประมาณ ลงเสร็จไม่น่าจะเกินวันที่1เดือนพฤศจิกายน 2559 เหมือนกันเพื่อให้พวกเราทุกคน ได้ไปหยุดมองดูความ ได้ไปหยุดมองดู ความ เป็นอยู่ของพวกสัตว์เดรัจฉาน ก่อนที่พวกเราจะต้องตายจากโลกนี้ไปกันเอาเองก็แล้วกันเพราะชีวิตของพวกสัตว์เดรัจฉานมีความทุกขเวทนามากน้อยขนาดไหนจงไปหยุดมองดูกันเอาเองนะครับส่วนจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ <coughs> จงไปหยุดมองดู จากคนที่ตายกลายเป็นอดีตกันเอาเองเพราะชีวิตคนโกงทุกคนมีความแตกต่างไปจากชีวิตคนที่ตายโหงตรงไหนถ้าคนที่ไปตายโหงให้พวกเราได้เห็นกันอยู่ในขณะนี้มีโอกาสได้รู้ว่าจะต้องไปตายโหงกันจริงๆเนี่ย จ้างให้ไปเนี่ยจะมีใครไปบ้างไหม จะมีใครไปบ้างไหมล่ะนะถ้ารู้ว่าจะต้องไปตายโหงเหมือนอย่างที่เห็นพวกเราส่วนมากในขณะนี้คงจะไม่มีใครกล้าไปตายโหงอย่างแน่นอนฉะนั้น ชีวิตคนโกงกับชีวิตคนตายมีความแตกต่างไปจากกันตรงไหนจงหยุดมองดูกันเอาเองฉะนั้น ชีวิตคนโกงกับชีวิตคนตายมีความแตกต่างไปจากกันตรงไหนเสด็จพ่อร.5และยมพบาลถึงสั่งให้ผมเอาหอมแดงที่เป่าให้ออกมาจำหน่ายได้เพื่อให้ ผมได้เอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือไม่ให้ชีวิตคนโกงได้เดินหลงทางอยู่ในแดนมนุษย์มากไปกว่านี้ ฉะนั้นหอมแดงที่ผมได้นำเอามาจำหน่ายให้ในครั้งนี้ มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยไม่มีรุ่น1รุ่น2หรือรุ่น3อะไรอีกครั้งนั้น คนที่มีบุญบารมีมากพอตามที่เสด็จพ่อร.5ได้บอกผ่านผมมา YouTube ก็จะไปกระเด้งให้คนเหล่านั้นได้เห็นกันเองนะครับและให้ผมจำหน่ายหัวละ100 บาทหลังจากที่นายแก้วขวัญหรือนายขวัญแก้ววัชโรทัย คนหนึ่งคนใดจะต้องตาย <coughs> ก่อนวันอังคารที่6เดือนธันวาคม2559ให้ผมจำหน่ายหัวละ500 บาทไปจนกว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์จะต้องตายภายในวันเสาร์ที่26เดือนตุลาคม2562ถึงจะยอมให้ผมเปลี่ยนแปลงราคาเป็นหัวละ 10,000 บาทได้ใครอยากได้ก็ให้มาเอาไป หลังจากที่นายแก้วขวัญวัชโรทัย ได้ตายจริงๆเมื่อวันพฤหัสที่ 15 เดือนกันยายน 2559 ผมได้ถอดจิตไปนั่งสนทนากับเสด็จพ่อร.5ที่สั่งให้ผมจำหน่ายหอมแดงหัวละ500 บาทผมได้บอกกับเสด็จพ่อร.5ว่าคนที่มาเช่าบูชาหอมจากผมไปมีแต่คนดีไม่มีคนโกงเสด็จพ่อร.5ถึงยอมให้ผมจำหน่ายได้หัวละ100 บาทเหมือนเดิมฉะนั้นใคร ฉะนั้นใครที่อยากได้หอมแดง จาก หอมแดงที่ผมได้นำเอามาจำหน่ายให้ในครั้งนี้หอมแดงจะมีฤทธิ์มีเดชได้จริงๆเนี่ย กับคนที่ได้นำเอาไปคิดดีทำดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นตามที่เสด็จพ่อร.5หรือพญายมราชได้บอกผ่านผมมาทุกอย่างฉะนั้นพวกเราทุกคนจะอยากตายหรือไม่อยากตายก็ตายตายช้าตายเร็วตายก่อนตายหลังก็ตายเพราะไม่มีใครหน้าไหนสามารถหาทางหลีกหนีความตายที่เห็นอยู่ในขณะนี้ไปไหนได้ยังไม่ตายในวันนี้วันต่อไปก็จะต้องตายอยู่ดีตายวันนี้กับวันพรุ่งนี้มันจะไปมีความแตกต่างจากกันตรงไหนฉะนั้นความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสิ่งที่มันน่ากลัวสำหรับพวกเราทุกๆคนก็คือความโลภความอยากได้เหมือนกับที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์หาทางเอายศตำแหน่งประธานองคมนตรีเข้ามาปล้นยศตำแหน่งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอยู่ในขณะนี้ความโลภอยากได้ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์มีความเป็นจริงหรือไม่จงหยุดมองดูกันเอาเองนะครับฉะนั้นผมจะปล่อยให้พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ภายใน วันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2559 ไม่ได้อย่างเด็ดขาดฉะนั้นถ้าพลเอกปริญญาแต่แดงเพชรได้ยินคลิปนี้จงรีบติดต่อมาหาผมโดยเร็วนะครับก่อนที่บ้านเมืองจะสูญสลายมากไปกว่านี้ฉะนั้นผมเองไม่ได้พูดเพราะความเกลียดชังพลเอกเปรมติณสูลานนท์เพราะพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็เปรียบเสมือนคนรุ่นปู่ย่าตายายผมเหมือนกันฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้ต้องการให้คนในแดนมนุษย์จะต้องไปคิดร้ายทำลายพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นะครับฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดให้ในครั้งนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อต้องการให้พวกเราเกิดความแตกแยกความสามัคคีกันทุกสิ่งทุกอย่างใช่ของจริงหรือไม่ก็จงหยุดมองดูร่างกายไร้ซึ่งวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พวกเราได้มองเห็นกันอยู่ในขณะนี้พระองค์ดีแสนดีขนาดไหนพระองค์สามารถหาทางหลีกหนี การสวรรคตไปได้ไหมล่ะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเอาพูดในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้นำเอาไปคิดดีทำดีกันเอาเองนะครับไม่จำเป็นหรอกถ้าคุณคิดดีทำดีไม่จำเป็นจะต้องมาเช่าหอมหรือบูชาหอมจากผมไปนะครับจากกับผมนายชาติชายชินวรก็ยังใช้เบอร์เหมือนเดิมคือ 035479 และ 0895242540 นะครับ จากกับผมนายชาติชายชินวร
ก็ไม่ชัวร์
ชาติชายชินวรฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเอามาพูดเนี่ยผมเอง ผมก็ยังไม่ได้บอกให้ทุกคนได้รู้เลยนี่คือสภาพของที่เสด็จพ่อร.5สั่งให้ผมทำนะครับคือทำเป็นรูปแบบนี้ทำคืออัดแล้วอะไรแล้วเนี่ยฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกล้านำเอามาพูดในวันนี้เพราะว่าเสด็จพ่อร.5เพราะว่าผมได้บอกกับเสด็จพ่อร.5ว่าผมเนี่ยจะเลิกพูดและต่อไปผมจะพูดโดยที่ว่าจะเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทุกวันนี้ผมสามารถเปิดหนังสือลูกศิษย์บันทึกเล่ม4ได้แล้วนะครับถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้สวรรคตจากโลกนี้ไปผมจะเอาหนังสือเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยให้ทุกคนได้เห็น ให้ได้เห็นไม่ได้อย่างเด็ดขาดเพราะว่าเสด็จพ่อร.5หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สั่งผมเอาไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขารจากโลกนี้ไปเมื่อวันเสาร์ที่30เดือนตุลาคม 2535 ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมจะถอดจิตท่องแดนนรกได้จริงๆหรือไม่เนี่ยทุกคน ที่เข้ามาดูใน YouTube ของผมเนี่ยถ้าส่วนไหนดีก็เอาไปยึดถือปฏิบัติถ้าส่วนไหนไม่ดีก็ไม่ต้องนำเอาไปคิดให้เสียเวลานะครับฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดให้ในวันนี้ผมไม่ได้เอามาพูดเพราะต้องการให้ทุกคนเนี่ยจะต้องมานั่งคิดเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหลนะครับเพราะอีกไม่นานผมก็ตายทุกคนก็ตายเหมือนเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยพยายามคิดดีกันทำดีกันเอาเองนะครับเพราะอีกไม่นานพวกเราก็จะต้องกลายเป็นอดีตเหมือนเหมือนกันฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราได้กินได้ใช้อยู่ในขณะนี้อย่าลืมขอบคุณคนที่เขาตายกลายเป็นอดีตอยู่ในรูปถ่ายบ้างนะครับจากกับผมนายชาติชายชินวร
Part.